ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลย จำได้ป่าว่าที่นี่ที่ไหนนะ เมื่อกี้เมื่อวานครูก็พามาแล้วรอบนึงนะแต่วันนี้นี่ไงจะแจกของแพงเลยเพราะว่านี่ก็คือแต่ทำที่เราเจอได้ในทุกๆวันเนาะเพราะหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า สิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ย มันยอดเยี่ยมอยู่แล้วเพราะอะไรรู้ป่ะจนกว่าจะอะไรรู้มะจนกว่าจะไปเจอเรื่องที่ไม่ชอบไม่ฟินถึงได้รู้ซึ้งว่าตรงนี้มันดีอย่างไรเข้าใจป่ะ <laughs> นี่ไงและชีวิตเนี่ยก็มีโอกาสให้เสมอเลยนึกออกไหมแล้วการมีโอกาสในแต่ละครั้งก็คือทำไมรู้ไหมมันคือโอกาสในการชื่นชมยินดีหรือเห็นคุณค่า เข้าใจป่ะลูกมันมีข้อเดียวเลย ถ้าเป็นนอกเหนือจากนี้อีกลูกมันก็ไม่ได้ฟินหรอกเพราะว่าคุณก็จะไม่เห็นว่าสวรรค์กองอยู่ตรงหน้าเลยหรือว่าสิ่งที่คุณเป็นหรือสิ่งที่คุณได้รับนั้นมันยอดเยี่ยมและ the best ที่สุดแล้วเข้าใจป่ะ ไหมจนเมื่อวานเห็นไหมป่ะด่ะ สวัสดีทุกคนเลย <laughs> เมื่อวานไงเห็นไหมคุณครูก็มาที่นี่แล้ว ไงรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวให้ดูวิวก่อนเดี๋ยวนอนมืดอ่ะ นี่ไงวันนี้ฟ้าเปิดเลยเมื่อกี้พระอาทิตย์ตกพอดีสวยมากเลยถ่ายไม่ทันซะแล้วนะ มาเดินเที่ยวเลยชมเมืองรอบเมืองไปเลย ดูไปเลยดูไปเลย นี่ไง เอออันนี้เหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกันนะเนี่ยตรงนี้ เอ้าไม่ใช่แม่น้ำนี่หว่า มันคือ สนามฟุตบอล ว้าว คนเยอะเลยนะเนี่ยวันนี้เพราะว่าฟ้าเปิดอะเนาะ คนก็คือแห่กันมาเลยจ้า เห็นไหมล่ะเมื่อวานอะถ้าเรามาแล้วสมมุติว่าเราจะบอกว่าไงอะ ถ้าเราไม่ลองไปจุ่มนรกเราก็จะไม่รู้ซึ้งเลยว่าสวรรค์มันดีอย่างไรแล้วเราก็ บางทีเนาะเราไม่มีการเปรียบเทียบไง มันก็ง่ายที่เราจะเมินค่าเนาะเข้าใจปะล่ะ เออมันก็ง่ายที่เราจะไม่ appreciate หรือชื่นชมยินดีสิ่งที่เรามีอยู่แล้วอะ นึกออกไหมดู ฟินมาดู วู้นี่สวยมากแล้วตรงนี้มันดูเท่อะ มันจ้าบยังไงก็ไม่รู้นะ อืมสะพานขอนนอน สวยเนาะ ชอบมาชอบมา จริงไหมดู บางทีอ่ะเราเขาเรียกว่า หลายคนเนาะขาดการชื่นชมยินดีเห็นไหมสิ่งที่เราได้รับหรือสิ่งที่มีอยู่แล้วเข้าใจปะล่ะทำให้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็หายไปเพราะว่าคุณไม่ได้ชื่นชมยินดีกับมันเนาะข้อนี้ก็คือแพงมากเพราะฉะนั้นก็ <laughs> จงรู้ไว้ว่าสิ่งที่คุณได้รับในตอนนี้เนาะไม่ว่าเรื่องใดก็ตามเนาะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมและดีที่สุดเห็นไหมพอใจในตอนนี้ไงแล้วก็ eager for more เนาะอ่าทะยานอยากที่อยากจะมีเพิ่มด้วย เข้าใจเปล่า ดูควินควินสวยๆขอนนอน ควินแพงๆขอนนอน พามาเที่ยวดูพามาเที่ยว เที่ยวเก่ง สวยเนาะมีเรือสำราญใหญ่ๆด้วย เมื่อวานกูครูไปทานสเต็กโคตรอร่อยอะอร่อยแบบตาตึงเดี๋ยววันนี้ไปอีกสักรอบนึงเนี่ย <laughs> ชอบมากเลยอะแล้วก็โอ้วิวมันโรแมนติกมากสวยมากเลย ฟินเลยแล้วก็เห็นเรือแล้วก็แม่น้ำโอ้ยควินควินควินชอบมาก อ๋อไปเดินต่อไหมเดินต่อไหมเดี๋ยวพาไปเดินดูอีกมีอีกเยอะเลย ไปต่อเปล่าใครอยากดูอีกไหม อยากดูพิมพ์มาได้ค่ะว่าอยากดูค่ะ นะ ดูสีสิโอ้ โห ควินพูละดะ แต่วิวนี้ก็อาจจะไม่ไม่เสียวเท่ากับ อะไรนะ เบิร์ดคาลิฟาเบิร์ดอุ้ยคนคนจุ๊บกันดูคนคนจุ๊บกันคนจุ๊บกัน มีแต่คนรักกันคุณครูไม่เข้าใจเลยนะเห็นปะล่ะ เออพื้นที่ความรักอะดู อืมสวยเนาะ เนี่ยสะพานขอนนอนนะสะพานขอนนอนเดี๋ยวจะมีเปิดแสงวิบวับวิบวับ ใช่ มันไม่ใช่ว่าเออมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะเราจะไม่ได้รับในสิ่งที่เราไม่ได้ชื่นชมยินดีไงเข้าใจปะล่ะ อ่ามันเป็นเช่นนั้นมันก็จะมีน้อยลงในชีวิตไง จริงไหมด่ะ ดะมันควินนั่นมันควินลอนดอนอายแต่ไม่เห็นใบพาย คืออะไร ใบพายคอนนอนเป็นสัญลักษณ์คอนนอน สวยเนาะ ฝากแชร์ด้วยจ้า เน็ตชัดหรือเปล่านะ Celebrate Sydney Highest Express ว้าวสงสัยเข้ามา Celebrate วันคริสต์มาสตรงนี้กันเนาะ ควินนั้น เดี๋ยวเขาเริ่มเปิด ก็เริ่มปิดไฟกันแล้วล่ะก็เดี๋ยวจะได้เห็นมุมกลางคืนด้วยไง เวลาช่างเหมาะเจาะอะไรเช่นนี้ คือที่นี่พระอาทิตย์ตกตกตก พระอาทิตย์ตก ที่นี่พระอาทิตย์ตกตอนสองทุ่มนั่นดู สวยจังนะวิวตรงนี้เนาะ เหมือนสวิตเลยเนาะตรงนั้นน่ะจำได้ไหม ที่คุณครูพาไปเที่ยวอ่ะ ให้ดู รักทุกคนเลย <laughs> ครบแล้วนี่เออวนมาครบรอบแล้วนี่เห็นสนามบอลแล้วใช่ไหม แสดงว่าวนมาครบแล้วนั่น แต่คุณครูชอบวิวแม่น้ำตรงนั้นที่สุดเลยสวย เดิน ไปนั่งแถวนั้นกันดีกว่า แถวสะพานดันดา อู้อู้อู้ อู้ดูดิ เมืองขอนนอน แต่ว่าคุณครูชอบผังเมืองที่สเปนนะสวยมาก ใครไปดูย้อนหลังนะตอนนั้นก็ถ่ายดูด้วยขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยถ่ายให้ดูใน วี อาร์ เลย นานละ สามปีก่อน วี อาร์ เนี่ยล้ำจริงๆคลาสนี้นะคลาสได้ทุกอย่างดังใจอะไร ใจนึก ดูดิคนเยอะเนาะ อ๋อนี่ไงมันทำให้คุณครูรู้ซึ้งไงรู้ซึ้งไงว่าบางทีอ่ะ อุ้ยมีใครพูดอะไร
Reminder that we will be closing in half an hour.
อ้าว
Once again, we will be closing in thirty minutes. Also, if anyone has lost a bag, it is currently at the check-in desk. Once again, we will be closing in thirty minutes.
thirteen minutes
And have a good night.
thirteen minutes thirty หรือ thirteen นะ น้องจะปิดแล้ว สวยมาดูคุณครูชอบมากเลยนี่ไงจะให้ดู ไหน ไอ้เยอะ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 มันจะถ่ายยังไงให้มันเห็น เห็นในสะพานขอนอนนะสะพานฮาร์เบอร์ขอนอน อะโด ดีจังเลยที่เราได้มาในวันนี้เห็นไหมดาดูมันควีนนั่น สวัสดีลูก สวยมากยิ่งใหญ่ไพศาลมีสะพานไบฟอสอะไรดาว <laughs> มันก็ชอบเอาศัพท์แปลกๆมา มาแจกเพื่อนๆให้เพื่อนงง คือภาษาคุณครูเนี่ยเพื่อนก็งงไปอยู่แล้ว <laughs> เอาศัพท์ เอาศัพท์จากดาวเดียนมาให้เขางงไปต่อ <laughs> เขาเรียกว่าทบสมทบ <laughs> สมทบบวกบวกเพิ่มบวกเพิ่ม นะ ควินพูดอะ นี่ไง ฝั่งนู้นก็ฉวยคุณครูชอบมัน luxury ไม่ไหว ลูกจะบอกว่า บัตรตบเหม่งมีคน ซี เอฟ เยอะมากนะแล้วก็เขาจะโอนตังกันแล้วด้วยนะเตรียมตัวเลย จริงๆลูกเจ้าอาดีเจ้าต่อสวัสดีจ้าหนึ่งหกหนึ่งหกก็ได้นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาให้ดูของเจ๋งๆแล้วพรุ่งนี้ทุกคนเตรียมตัวตื่นเต้นดอกันไปเลยวู้ฮู้ <laughs> โอ้ยคุณครูพลอยเที่ยวอะไรกันนะกันหนานะคุณครู อย่าดูทรงแล้วคุณครู <coughs> ยังอยู่อีก สักพัก <laughs> สวัสดีดู ชอบไหมชอบไหมวันนี้แจกของแพงเนาะก็อย่าลืมเนาะชื่นชมยินดีสิ่งที่มีอยู่เนาะเพราะว่าไม่มีอะไรสลักสำคัญไปกว่าสิ่งนี้อีกแล้วเพราะจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราไม่ได้ชื่นชมเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ไปจุ่มนรกไงเลยไม่รู้ว่าเลยไม่รู้ว่าที่เป็นอยู่อะหรือที่เรากำลังมีมันกำลังเป็นมันเป็นสวรรค์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดอะเข้าใจปะล่ะอ๋อเห็นไหมเมื่อวานที่คุณครูพามาเที่ยวเนาะ เด็กๆทันหรือเปล่า เมื่อวานที่คุณครูพามาเที่ยวเห็นไหมล่ะฟ้ามันฝนตกไงแล้วคุณครูก็ขึ้นมาที่นี่มันก็เห็นแต่หมอกไงเออแต่เราเห็นในจิตไปก่อน เห็นปะล่ะ แล้วเราก็มาได้อีกทีหนึ่งอีกวันหนึ่งเขาก็แถมให้อีกวันหนึ่ง <laughs> เออคิดดูแล้วกัน ฟินไม่ไหว เปลี่ยนวิวมั้งไหม เพราะว่าน้อนๆเขา จะกลับบ้านแล้วคุณครูก็คงได้ไปนั่งวิวเด๋อด่าตรงตรงที่อื่นอีกสักนิดสักนิดสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้เคิมแต่ดอด มาดอ อ้าว นี่ไงเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้นเรืออีกแล้วโอ้ยอะไรกันนะคุณครูน่าตื่นเต้นไม่ไหวเลย ดุก คุณครูตื่นเต้นจังเลยเพราะว่าไม่ใช่เรืออันก่อนด้วยเป็นเรือใหม่อะเป็นเรือใหม่อะเออ เป็นเรือของเจ้าใหม่อะดุก มาดีจ้ะ นอนว่าไงนะ เฮลโลอู้ฝั่งนี้ก็สวยเนาะ ดูดิ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วตบด้วยดักเออเนี่ยนะเขามือสั่นกันรอแล้วเรียกลูก เตรียมตัวเลยมึงแววแววเลย ช่วยขัดให้แวว <laughs> ขัดหมิ่งให้แววเท่านั้นแหละลูกใครอยาก ซี เอฟ วันนี้ให้วันสุดท้ายนะในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จริงๆถูกไปมากเลยนะ ถ้าเจอตัวเนี่ยแพงนะเจอตัวเนี่ยแต่เนี่ยเจอตัวเพื่อตบเหม่ง ก็เลย sale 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 เน้นจำนวนคน เน้นความสะใจอะดูเข้าใจไปละ เน้น mass เน้น mass <laughs> <laughs> ไหนๆก็เกิดมา ไหนๆก็เกิดมาเหม่งแววแล้ว ตลกอะลูกเออ เห็นไหมน้อนยังบอกเลยทุกคนอยากให้ตบเหม่ง ยานอะไรสีชมพูยานอะไรอะดู อันไหนนะ ตลก <laughs> เน้นแมสเน้นแมส <laughs> ขำอ่ะเออแล้วมันถามกันจริงจังเลยนะส่งมาให้เจ้าดาวก็แคปขยันแคปมาให้คุณครูจริงๆเลยของแบบนี้เนี่ย แคปมาสามสี่คน ซี เอส ตบเหม่งมีจริงนะคะคอนเสิร์ตตบเหม่งคอนเสิร์ตดาวเดียนคุณครูละคะดูมันถามแต่ละอันดิดู <laughs> มันขำอ่ะมันตลกอ่ะ มึงนี่สาระจริงๆเลยเป็นคนตรรกะเยอะนะพวกมึงเนี่ย <laughs> อะ <laughs> ตรรกะคนตรรกะเยอะอยู่ไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า เออ ไปชดแต่ไว้ไม่ตรง จนคนตรรกะเยอะจูนไม่ติดนี่คิดดูแล้วกัน <coughs> คอนเสิร์ตที่ชื่อดีๆกฎแรงดึงดูดด้วยเงินพันล้านกฎแรงดึงดูดด้วยอะไรนะ ห้าห้าสิบร้อยล้านกฎแรงดูดไม่สนใจนะ สนใจคอนเสิร์ตดาวเดียน <laughs> กูแทงเข่าดีไหมเนี่ยสนใจคอนเสิร์ตดาวเดียนสนใจ สนใจค้าตบเหม่ง อะไรแบบเนี้ยดูเออว่ามึงเป็นอะไรสนใจค้าแทงเข่าเอออะไร มันจริงๆเด้อฮะเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะดู กระโดกอ่ะอาจจะดูอะไรอีกไหมนะ คุณครูไม่รู้จะถ่ายอะไรจนกว่าจนกว่าน้อนนะจะจะจะอัญเชิญเราลงไปข้างล่างนะ ดูดิสดตบเหม่ง <laughs> แค่ตบเหม่งก็คุ้มแล้ว <laughs> ให้ ซี เอฟ ให้ ซี เอฟ เออเจ้าตัวต้องจ่ายนะ ตบเหม่งตัวเอง อ่าแม่เอาจริงเอาจริงดิดูดู อ้าวถ้าตรงไหนมีกำลังทรัพย์ตรงนั้นก็เติบโตได้ อันนี้พูดจริง ฮะอย่าลีลาอ้อแอถ้ามันมีถ้ามันมีนิดเห็นไหมถ้าทุกคน เป็นประโยชน์ต่อทุกคน มันก็เติบโตได้เห็นไหมล่ะสิ่งไหนที่ไม่มีกำลังทรัพย์ พื้นที่นั้นก็เหี่ยวเฉาจริงไหมลูกไม่เติบโตเติบโตไม่ได้เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมีแบบ global อันนี้ ขอเริ่มที่ประเทศไทยก่อน <laughs> เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เดี๋ยวนี้ดังระดับโลก ด้วยเมนแววแวว เออคุณครูก็ดีใจไปด้วยเลยนะเนี่ยพาลูกศิษย์ไปถึงฝั่งฝัน พาทุกคนไปในความเจริญ ดีใจกับลูกจริงๆเลยจ้ะ คุณครูเนี่ยตบมือให้เลย คือที่จะคุยก็คือจะคุยเรื่องนี้แหละลูก ว่านอนๆนะ ซื้อบัตรตบเหม่งกันจริงๆนะไป ซี เอฟ กันได้เลยคุณครูจัดให้เลยคุณครูจัดให้เนาะไหนๆทุกคนก็ request มาขนาดนี้ <laughs> เออ สาระที่มีอยู่จริง ดูสิ ทำไมเราถึงมาเจอกันนะคุณครูต้องแปลกใจ เพราะปกติคุณครูก็เป็นคนที่แบบ ซีเรียสอะเข้าใจปะล่ะทำไมต้องมาเจอคนแบบพวกเองไม่เข้าใจคุณครูเป็นคนซีเรียส ตบเหม่งอะไรเนี่ยฮะศัพท์มันช่างไร้สาระ <laughs> ตบเหม่งแทงเข่า <laughs> เอาแทงเข่าด้วยดูมั่ง <laughs> เดี๋ยวโดงให้หมดเลยใครซื้อตั๋วเนี่ยฮะจับรัดตัว จับรัดตัวเลยคุณครู จัดเต็มให้เลย อ๋อโดงแน่พวกเองใครจ่ายแล้วยังโดงตบเหม่ง มีคอสแทงเข่ายังคะให้ดูมั่ง ซี เอฟ ไม่รอแล้วล่ะ <laughs> พูดเล่นจ่ายจริงได้นะเอาจริงที่ไหนมีกำลังทรัพย์อ่ะเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตตบเหม่งให้คอนเสิร์ตดาวเดียนนะ คอนเสิร์ตดาวเดียนนะ ที่เด็กๆทุกคน request ยังไม่มีแผนกำหนดการใดๆเลย เออมีแต่แผนของความดัก ตกอยู่ในภวังค์แห่งความดัก ฟินไหมสวยเนาะสวยเนาะอยากดูมุมไหนอีกไหม อยากให้คุณครูไปเดินเที่ยวตรงไหนอีกปะล่ะ เนี่ยเดี๋ยวรอน้องเปิดไฟ รอน้องเปิดไฟอ้อดอดอ เออ ซี เอฟ ค่ะ ซี เอฟ ไม่รอแล้วนะแม่ ขอแทงข่าวเดี๋ยวแม่มาขอบคุณเอาเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าไปอย่าไปโดนมันเปลี่ยนประเด็นนะลูกนะเราตอนนี้เรากำลังเรากำลังทำให้การตบเหม่งเฟื่องฟู เขาเรียกว่า boost boost เดี๋ยวยิง ad boost เลยเดี๋ยว boost ยิง ad <laughs> ดูแล้วน่าจะมีคนเขาเรียกไอ้พวกนี้เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะกำพืชมันนะกำพืชสันดานมันที่มันสะ มาหลายภพชาติ มันต้องเป็นนักมวยแน่ๆเลยพวกมึงแต่ละคน <laughs> แต่ละคนเนี่ยแม่ไม้มวยไทยมาเต็มหมดเลยคุณครูงงไปเลย ว่าเอ๊ะ นี่มันชาวอินสปายนางฟ้าอินสปายผู้เลอค่าสูงส่ง ทำไมทำไมแบบว่าทั้งเข่าทั้งตีศอก ทำไมมีแต่วิทยายุทธอะไรแบบนั้น ใครสั่งใครสอนฮะพื้นที่สวรรค์ไม่มีตบตี ฮัลโหลดูสิ เออคน ซี เอฟ กันหนักจนเน็ตดับไปเลยอ่ะคิดดูซิมที่ต่างประเทศอ่ะลูกเราจะไม่รู้ไงว่าเน็ตมันหมดหรือดังอ่ะ ดูนะแต่ละคนเอาจริงนะเอาจริง นอนนะ พูดจริงทำจริง อ่ามีข้อแทงเข่ายัง ไม่ตบเหม่งเท่านั้น สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยอ้าววันนี้มาด้วยรักแหละมันสั้นๆเลยเอ้า อยู่ๆนอนก็หมุนเองลูกเดวดาวเดียนดาวเดียนอยากออกกล้องแน่ๆเลยอยู่ๆนอนก็หมุนเองอ่ะ เหมือนมันอยู่ในภวังค์ที่มีพาดังความรัก เอ้ยดู เน็ตมันหลุดแล้วใช่ไหมดูทรงแล้วเนี่ยเฮ้ยใช่ไหมสงสัยต้องซื้อซิมใหม่แล้วปะล่ะ เด็กๆว่าไงอ่ะเน็ตมันยังตะกุกตะกักหรือว่ามันลื่นไหลโฟลว์ดีกำลังดี ไหนบอกคุณครูหน่อยสิคะลูก ปิงพูดอะไร ฮัลโหล มีฟันศอกด้วยหรือดูมังแต่ละคน <laughs> ซีเอฟกันมาได้เลยที่ไหนมีกำลังทรัพย์เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดคอนเสิร์ตกวนติงควงทิ้งให้ วันนี้ก็มาด้วยดักแหละลูกเนาะสั้นๆง่ายๆเพราะเดี๋ยวคุณครูจะไปกินสเต็กควินควินแล้วคุณครูชอบมากเมื่อวานโอ้โหเป็นอะไรที่ น้ำตาได้ เป็นอะไรที่โคตรเดิดเลย ไปแล้วนะทุกคนยังไงฝากดูเน็ตให้คุณครูหน่อยนะว่าไลฟ์ได้ไหมลื่นไหลปะล่ะ อยากดูอะไรอีกไหม คุณครูน่าจะปีอยู่ละ ยิ้มแต่ละวันนะแก้มตึงเหมือนแล้วดู อยากดูอะไรอีกไหมล่ะ อ่าดูให้ดูวิวกลางคืนสัก หนึ่งดอกนะเดินวนให้ โอ้สวยเหมือนกันนะเนี่ยวิวโอ้ดูดิ โอ้โหควิน เดี๋ยวเอาโทรศัพท์อีกอันนึงถ่ายด้วยโอ้ยคุณครู ช่างกล้อง อินสปายมืออาชีพ ให้ดูวิวกลางคืน เพิ่งมาคุณครูจะไปแล้วเด้อไปแล้วจ้ะ นะคะคุณครูได้อีกเดี๋ยว เดี๋ยวก็พาพวกเองปั่นจักรยานเที่ยวอีกอะ จะรอปะล่ะ <laughs> ปั่นจักรยานจน คุณแม่นี้ดาบอกว่าไม่ให้ปั่นแล้ว <laughs> ปั่นไปด้วยไดไปด้วย ฮะ โดนเตือนแล้วหนึ่ง อู้ดูท้องฟ้าดิลูกสีสวยมากเลยอะ ฟินเนาะ อู้หู อู้หู ดูท้องฟ้านอนก็คือไม่ไม่ยอมลาสักทีนะพระอาทิตย์อ่ะ คุณครูเห็นมาตั้งแต่สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงก่อนแล้วนอนไม่ยอมลานะ งานเดียงอะด้อมมีวันเลิกดา แต่ซอสเนี่ยไม่เคยดาเลย ซอส twenty-four hours เข้าใจกูแล้วนะ โอ้สวยนะเนี่ยตรงเนี้ยหรูอะ ลักชัวรี่ไม่ไหว โอ้ดูดิเหมือนเมืองอะไรสักอย่างอะดู วินเปล่า อืม เดี๋ยวคุณครูจะเป็น เขาเรียกอะไรนะ พาเด็กๆมาเที่ยวเนาะเออขึ้นเครื่องบินเลย โรแมนติกมาไหว ทำไมคุณครูต้องเป็นคนแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจเลย อืมคนหน้าดักก็อย่างเงี้ยดูนะ พระอาทิตย์ไม่ยอมลานะ อ่ะ พอได้มั้ย ดักทุกคนเลยเดี๋ยวคุณครูอ่ะ ขอตัวไปก่อนนะคะ สวยอ่ะ กลางคืนสวยนะเนี่ยพาไปดูสะพานฮาร์เบอร์ดูซิว่าน้อนเปิดสีเสียงหรือยัง เปิดสีเสียงก็รอหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ sorry <laughs> คุณครูก็ไปเดินตัดหน้าเขาถ่ายรูป ถ่ายรูประหว่างโอ้ยมืด อู้ถ่ายรูปวิวกลางคืนอู้สวยสวยสวยดูเด้อ อู้หูชอบมาก ฟิน ช่างกล้องขอมซอส <laughs> อยู่ได้ทุกที่ ไป เดี๋ยวพาไปดูสะพานสีสวยๆ ไหน สะพานฮาเบอร์ สะพานฮาเบอร์ ฮาเมอร์ฮาเมอร์ นั่นไง ทำไมไม่มีสีเนาะ ไหนวะ เฮ้ย ไม่ไงไม่ไง สะพานขอมนอน โอ้โหสวยอะคุณครูชอบอะ ชอบความสีเนี่ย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 ว่าแล้วเมื่อวานคุณครูไปนั่งกินสเต็กอยู่ตรงนี้ดู เนี่ยโคตรอร่อยอะสเต็กบ้าอะไรน้ำตาไหล ดู กินในน้ำตาไหลอะดูมันควิน เออเป็นอะไรที่สุดยอด ของกินเนี่ยไม่พ้นคุณครูเลย พรุ่งนี้รอดูกันเลยนะ ที่ดักทุกคน พรุ่งนี้รอดูกันเลยนะตื่นเต้นเลยล่ะ เดี๋ยวคุณครูจะบินไปที่เมลเบิร์นแต่ว่าก่อนหน้าที่เราจะบินนะเราก็คือ มีความฟินมาแจกกันอีกแล้ว เด็กๆก็ลองทายมาแล้วกันว่าคุณครูจะไปทำอะไรนะ วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็วันนี้แจกของแพงเนาะถึงจะเป็นประเด็นสั้นๆเล็กๆอะแต่ว่ามันทำให้เรารู้ซึ้งเลยเห็นไหมล่ะเพราะปกติเนี่ยเราใช้ชีวิตเราได้รับของดีอะดูเข้าใจปะ แล้วทำไมดูมันแล้วการที่เราไม่ได้ชื่นชมณปัจจุบันเนาะก็เหมือนกับว่าเราลืม เราไม่ได้ไปจุ่มนรกทีไงเราก็เลยไม่เรา จะพูดยังไงดี <laughs> ไปฟังทวนเองแล้วกันนะ <laughs> เข้าใจปะเออสมมติว่าถ้าเมื่อวานน่ะคุณครูมาแล้วก็แล้วก็มันมันเป็นใจทุกอย่างเราก็ไม่ได้ซาบซึ้งขนาดนี้เข้าใจปะล่ะ นี้เราก็ได้เห็นความสวยงามมันยิ่งขึ้นไปอีกนะ อ๋อ แล้วก็ตามเลเวลของมันนะเคยสอนใน วี อาร์ ด้วยนะ เออ เพราะว่าเราผ่านที่ The Best มากว่านั้นนี่แหละไงเข้าใจปะ เบิร์ดคาลิฟาคือสูงที่สุดในโลกอะดูเข้าใจปะโอ้โหอันนั้นก็คือดูนะขาสั่นเลยทีเดียว อันนี้ก็ ก็ดีลูก <laughs> เข้าใจปะเออ แต่เราก็ฟินได้เสมอแหละ ไปได้นะ รักทุกคนเลยแล้วก็ มีคน request เรื่องคลาสเกิดใหม่กันเพียบเลยก็ไปลงย้อนหลังกันเองนะดูเพราะเดี๋ยวจะมีเริ่มสอนมากขึ้นแล้วนะคลาสเกิดใหม่ไปไพศาลภาคสองตอนนี้เราบินกันที่ภาคที่สองสวรรค์ชั้นสองไพศาลแล้วเนาะ ก็ตามกันมาเองแล้วกันนะตามมาให้ทันแล้วกันนะที่รักทุกคน เห็นไหม เพราะว่าของแบบนี้นะลูกราคานี้ไม่มีหรอกเข้าใจป่ะ ใครจะมาบอก เข้าใจป่ะ หามีได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณครูพอคุณครูจะไปก็สวัสดีกันใหญ่ ไปแล้วที่รักทุกคน บ๊ายบายหาอะไรกินงอง จุ๊บจุ๊บ